One, two, three, four.
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม เรายามดีเปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย
ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวัน
ทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัยให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่
ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ
ตลอดไปนับแต่บัดนี้
ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ
อ่า เห็นไหมหนองโชมช่วยเด็กเผือครับอยู่ไหมครับสมพงษ์เม็ดวดีครับเชิญเลยนะครับนะครับเป็นตู้เย็นมือถือนะครับตู้เย็นมือถือครับเย็นครับหลับเลยครับปีตุ้มกามาเก๋ๆตู้เย็นนิดกับไฟไม่จอดปีโน่นโน่นปีเหล็กลงนั่นปี
ช้าไปหน่อย ลืมคำว่าคอยหรือหนาคนดี นับจากวันไหนสัญญา ร่วงมาไม่ถึง4 ปีกลับมาวันนี้น้องลืมพี่แล้ว พี่อุตส่าห์ ยึดมั่นสัญญาไม่เคยแตกแถว
เพื่อนสนิทแล้วก็เพื่อนๆแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ต้องขออนุญาต ขอบคุณ ผู้สนับสนุนก่อนนะครับ คุณชยงมณีรุ่งสกุลนะครับนายกสมาคมหนังสือพิมพ์ภาคใต้แห่งประเทศไทยนะครับ พลตำรวจโทสาคร ทองมุนีนะครับนายกเทศมนตรีเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับ พลตำรวจตรีสมควรคำพีระนะครับอดีตผู้บังคับการ ตำรวจภูธรจังหวัดสตูลนะครับ พลตำรวจโท สมทรงนะครับ โสพล ปานสมทรงนะครับ
One two three four.
สวัสดีวันปีใหม่พาให้บรรดาเราท่านรื่นรม เรายามดีเปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย
ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวัน
ทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัยให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่
ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ
ตลอดไปนับแต่บัดนี้
ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ
สวัสดีครับผมพรชัยธีระเสถียรภาพ บรรณาธิการหนังสือพิมพ์เหยี่ยวข่าวHD สวัสดีปีใหม่ 2567 ขออวยพรให้ทุกท่านและครอบครัวและทีมงาน สื่อมวลชนทุกท่าน ให้ประสบแต่ความสุขความเจริญ ในหน้าที่การงาน ขอให้ร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทองตลอดไป
ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวัน
ทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัยให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่
ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ